3 2 1 เชิญครับ ถึงเวลาของการ unlock ครับ ถึงเวลาของการยกระดับ
ก็สืบเนื่องมาจากที่เราเองกระทรวงศึกษาธิการเองนะคะในเรื่องของการที่จะต้อง สอดรับกับการเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สินครูก็สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาพรวมเนี่ยก็เราก็ได้มีการจัดมหกรรมก็คือเป้าหมายก็คือเราก็ต้องการที่จะลดความร้อนให้กับครูไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของที่ผ่านมาเราก็ได้มีการเจรจาเนาะได้มีการเจรจาเจ้าหนี้เรื่องหนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้สหกรณ์แล้วก็ออมสินนะคะมีการในการเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะคะ การสร้างมหกรรมเนี่ยก็เป็นการที่เรามีภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินก็ดีนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเนี่ยเราก็จะมีการมีเป้าหมายคือให้ลงไปทุกภูมิภาคนะคะสระแก้วก็เป็นหนึ่งในนี้เราจัดมาครั้งที่3แล้วนะคะเราได้มีการกทมแล้วก็ ในส่วนของภาคอีสานส่วนหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปที่ภาคเหนือด้วยแล้วก็เป็นภาคใต้ด้วยเพื่อที่เราก็ต้องการที่จะเป็นการได้นำทั้ง แนวทางเรื่องของการ ในเรื่องของ การเจรจาหนี้ต่างๆไม่ว่าก็แน่นอนที่สุดสถาบันการเงินนะคะซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีการทั้งไม่ว่าจะเป็นลดดอกเบี้ยในการ ในส่วนของหนี้ที่เป็นหนี้ที่เป็นปัญหาก็อาจจะมีการยืดการชำระเงินในการลดมีการเว้นวรรคในช่วงของการลดดอกเบี้ยต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีหลักในหลายๆของสถาบันการเงินก็จะเข้ามาช่วยกันในเรื่องของการให้ความรู้ตลอดจนในเรื่องของการอบรมให้ความรู้กับคุณครูนะคะในเรื่องของการ ในการสร้างวินัยทางการเงินในการวางแผนการแก้เงินในการที่จะไม่ได้เกิดทำให้ในการที่จะลดในเรื่องของการเกิดปัญหาหนี้สินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะของที่นี่ของที่ ที่นี่เนี่ยเรามีหนี้ครูประมาณที่เป็นหนี้ภาพรวมเนาะก็มันจะมีทั้งหนี้ปกติหนี้อะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยประมาณ 2,000 กว่ารายนะคะแต่ในกลุ่ม8จังหวัดที่เราเห็นที่ได้มีการลงทะเบียนมานะคะแล้วก็มีประมาณ205รายที่ยังเป็นหนี้ที่เป็นหนี้วิกฤตอยู่ซึ่งขณะนี้เราก็ได้ให้ทางเขตพื้นที่ต่างๆเขตพื้นที่ใน8จังหวัดเนี่ยก็ได้ให้ ได้อะไรล่ะให้ได้ประสานนะคะแล้วก็ได้ให้ สามารถที่จะได้มาเจอในเรื่องของเจ้าหนี้และเรื่องของสถาบันการเงินในการที่จะช่วยกันในการที่จะช่วยกันปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆหรือในกรณีที่เป็นหนี้ที่จะต้องเป็นหนี้ที่เป็น ฟ้องร้องต่างๆก็ให้มีการในเรื่องของการชะลอหรือการที่จะช่วยกันปรับในเรื่องของ สภาพหนี้ต่างๆค่ะ
เราจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับที่จะ ปรับ สร้างโครงหนี้
นี่ไงคะวันนี้คือที่มาเนี่ยค่ะคือเราทำมาหลายที่แล้วแล้วจริงๆเราทำไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการเจรจากับเจ้าหนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วแล้วในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะคะ ลดดอกเจรจากับเจ้าหนี้เนื่องจากเรามีเจ้าหนี้ที่เป็นสหกรณ์กว่า108แห่งแล้วก็สถาบันการเงินโดยเฉพาะออมสินด้วยนะคะออมสินเองก็ได้ให้ อะไรนะให้กู้ยืมให้พร้อมที่จะให้ซอฟท์โลนกับ อะไรสหกรณ์นะคะในการที่จะให้ต้นทุนในการกู้ยืมถูกลงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เรากระทรวงเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นตัวกลางในการที่จะ ช่วยกันในการที่จะเจรจาทั้งลดดอกเบี้ยด้วย กับเจ้าหนี้ทั้งทุกรายนะคะทั้งลดดอกเบี้ยในเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้ก็ปรับโครงสร้างหนี้คือแต่ละรายก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมคะก็มีการทั้งลดดอกเบี้ยทั้งพักหนี้บ้างนะคะ พักเฉพาะดอกเบี้ยหรือพักเงินต่างๆเนี่ยในเรื่องของแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เหตุผลคือทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีลงมาในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะให้ทั้งคุณครูบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยได้เจอกับสถาบันการเงินจริงๆแล้วก็ได้คุยในเรื่องของกฎหมายต่างๆด้วยตลอดจนในเรื่องของการอบรมคุณครู ที่จะต้องในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะในเรื่องตั้งแต่ต้นน้ำเลยว่าให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินต่อไป
ครับอยากเรียนถามนิดนึงนะครับ ท่านว่าตอนนี้ครูเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องชบคนะครับ เก็บแพงมากเดือนละ
ค่ะ
800 กว่าบาทนะครับ
สบค
ก็อยากจะให้ลดเหลือเดือนละ50
ใครอ่ะ
ตังค์และเดือนละสลึงได้ไหมครับคนละสลึงอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
พิเชษ
ชบคเก็บแพงครับตอนนี้800
ครับผมเนี่ย
กว่าบาทต่อเดือน
ครับก็เราก็มีข้อตกลงกันว่าศพละ1 บาทเราครูช่วยกันนะครับงั้นต้องเสียชีวิตกี่คนเราก็ช่วยคนละบาทนะครับ ตามนั้นนะครับ
สำหรับการจัดงานวันครู เกี่ยวกับการแก้หนี้สินครูวันนี้ครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินครูนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นครูจนกระทั่งเกษียณนะครับ ตอนนี้ก็หนี้แบบชนิดที่ว่า <laughs> ใช้หนี้จนตายก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทางรัฐมนตรีที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีมากนะครับ ก็อยากให้เป็นผลสำเร็จนะครับ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินครูในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ผมเป็นครูเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ผมเกษียณมาแล้วนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับครูนะครับ ก็คือ การเก็บเงินชบคนะครับ สมัยก่อนโน้นผมก็เก็บเดือนละ30 บาท แต่ว่าตอนนี้ เก็บเดือนละ800 กว่าบาทนะครับชบคนะครับชบคก็ถือว่าแพงมาก เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ทาง ท่านรัฐมนตรีนะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการเก็บเงินชบคนะครับ ให้ลดลงได้ไหมครับ อาจจะศพละ50 ตังค์นะครับ หรือศพละ1 สลึงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาของครูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่เดือนละ800 บาทนะครับ ไม่ทราบว่าศพละเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดือนละ800 800ก็แสดงว่า ถ้าศพละ1 บาท ก็แสดงว่าครูตายเดือนละ 800 กว่าคนนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้กระทรวงศึกษาธิการหรือว่ารัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาเรื่อง การเก็บเงินชบคนะครับ ขอศพละ1 สลึงได้ไหม50 ตังค์ได้ไหมอย่างนี้นะครับ แทนที่จะเก็บ ศพเดือนนี้ศพละโอ้โหเดือนละ800นี่ครูก็ยากจนอยู่แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องหนี้สินก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะปัญหาตัวนี้ช่วยแก้ไขด้วยนะครับ ขอบคุณ